วันนี้มาสัมภาษณ์ ดาวประจำสายใต้ใหม่ เป็นดาวอย่างไร โอ้โห ถ้าจะเทียบแล้ว จะหาใครร้องเพลงได้ดังนี้ ยากมากลองลองเกริ่นเกินมาสักหน่อยสิคะเพลงเพลง
เพลงอะไรดีคะ
เอ่อเพลงอะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณติดปากที่สุดค่ะ เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวลอง
ดู ดูสิ
เพลงอะไรไม่ต้อง
ลักษณะของคนร้องเพลงเพราะนี่ให้ดูที่ใบหูสิคะ คือเอ่อเขาเรียกว่า earring ดี คนที่ร้องเพลงเพราะจะต้อง earring คือฟังอะไรเนี่ยมัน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 ใช่เลยอ่ะแล้วแล้วเอ่อดูปากซะก่อนสิคะ ปากก็ใช่ค่ะ คือ
อืม
คือร้องเต็มเต็มปากเต็มคำนะฮะไม่ไม่ใช่ เอ่ออุ๊บเอ๊ะอุ๊บเอ๊ะอ่า
เดี๋ยวต้องเติมน้ำก่อน
อ่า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 ให้เติมน้ำไปก่อน เนี่ย
เติมน้ำก่อนนะคะ
เนี่ย
อืม
เอ่อเด่นเด่นอยู่นะคะ ก็คือ ร้องเพลงนี่เอ่อพูดจริงๆบางที
ขายขายผ้าด้วย
บางทีนักร้องนักร้องอาชีพยังสู้ไม่ได้เลย เพราะว่าเสียงยังไม่เสียค่ะ แล้วที่สำคัญนี่คะใครขึ้นชื่อเลยค่ะ ใครที่ร้องได้เลยค่ะ ถ้าร้องแล้วก็จะหยุดสัมภาษณ์เลย เอ่อคือ
จะฟังเพลงอะไรดีคะ
เอ่อคือใครเนี่ยนะคะ ต้องการจะหาสมเด็จ ต้องมาที่นี่ค่ะ เพราะว่า
สมเด็จ
เพราะว่าหาสมเด็จได้เก่ง ถูกตาถูกใจผู้ซื้อ ต้องยอมรับ เพราะว่ามีความชำนาญในการดูสมเด็จแล้วก็ขายสมเด็จได้ ไม่อยากจะบอกว่านับจำนวนเงินไม่ได้แล้วขณะนี้
เปิดสิบเอ็ดล้านค่ะ
อ่ะอ่ะโอ้อันไหนไหนต้องดูหน่อยสิบเอ็ดล้าน เอาขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
ค่ะ
ค่ะ นี่
เปิดสิบเอ็ดล้านนะคะ
นี่ค่ะ อ่า
ต่อรองได้ค่ะ
อ่าโอเค ได้แล้ว
แถมเพลงอีก
อ้าวแถมเพลงอ่ะ
แถมเพลง ปลื้มใจจังได้เจอเหรียญปังจังๆเต็มตา
เออ
สุขจริงนะผู้สร้างเหรียญมาให้คนถือครอง หน้าตาของเหรียญสุดยอด ใครเห็นอยากกอดเอามาแนบกอง อยากเก็บเอาไว้ครอบครองทุกคนรักน้องเอาไว้นานนาน คิว ยู วี นั่นคือชื่อเหรียญของจักรวาล ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามเหรียญ number one สร้างมาเพื่อช่วยเหลือคนให้ได้หลุดพ้นจากจุดนั้นนั้น ความสุขได้กลับคืนพลัน นั้นคือสวรรค์บนดิน คนสร้างเหรียญ คือคนไทย ผู้มีใจให้และช่วยแบ่งปัน สวรรค์นั้นส่งท่านมาคือแม่นางฟ้าผู้ฉลาดร่วมเทพบุตรเข้มมาดสองคนองอาจสง่างาม ต่อนนี้ไปมีเศรษฐีใหม่ทั่วแผ่นฟ้า พ่อแม่ให้มานั่นคือเหรียญ คิว ยู วี Queen of Universe เกิดขึ้นแล้วในปัตตภีขอบคุณในจักรวาลนี้ ลูกจดจำทำตามทุกคืน ขอบคุณในจักรวาลนี้ ลูกจดจำทำตามทุกคืน
จบจบจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
กลัวจะปรบมือก่อนจบทีนี้จบจริงแต่ต้องยอมรับค่ะตั้งแต่ฟังคุณมนร้องมาทุกๆเพลงเลยโอ้มาอยู่ในตลาดนี้นานมากฟังมาเป็นร้อยๆเที่ยวแล้วมันไม่เพราะเลยโอ้เพลงนี้มันสุดยอดเลยอ่ะ
เพลงนี้เพื่อส่วนรวมค่ะ
กลาย พอเปรียบเทียบแล้วก็คือองค์ก่อนเอ่อที่ร้องมาก่อนๆนี่สู้เพลงนี้ไม่ได้สักเพลงเลยโอ้โหต้องยอมรับทำไมที่ว่านับวันก็ยิ่งร้องเพลงเพราะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะมันจะถึงสุดตรงไหนน่าสงสัย
ขอบคุณค่ะ
เอ อ
เดี๋ยวยินดี
เออ
ยินดีนะคะ ยินดีร้องให้ฟังทุกวันได้ค่ะ
เอา เพลงก็ประทับใจ
เดี๋ยวร้องหมอลำให้ฟังนะคะ
คน เอ่อเอาเอาไว้เอาไว้งวดหน้าวันนี้วันนี้เอ่อจบตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อภาคสองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววัน วัน